สวัสดีครับ ก็มาถึง EP ที่ 16 นะครับ ในการสอนปรับแต่ง AdminLTE เวอร์ชัน3 นะครับผมใน EP ที่ 16 ครับ ผมจะพาตัดส่วนนี้ครับ ไฟล์ที่เป็น data.php นะครับ ก็จะมีการแบ่งส่วนเหมือนกันนะครับ โดยที่มีการใช้ header นะครับ แล้วก็ footer ตัวเดียวกันนะครับ ตัว navbar เดียวกัน ตัว sidebar เมนูเดียวกันนะครับ กับตัว index.php นะครับ เราจะไม่ได้ตัดแยกนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไฟล์เราเยอะเกินไปนะครับผม นะครับเริ่มแรกครับ เรากลับไปที่โค้ดของเรานะครับ กลับไปที่โค้ดของเรานะ ผมขอปิดให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นครับเราเปิด index.php ขึ้นมานะเป็นไฟล์นะครับต้นแบบเป็นไฟล์ต้นแบบนะครับผม ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ จากนั้น save as ครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็คลิก save as ครับ save as นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ใหม่ว่า data table ครับ นี่ครับ ชื่อไฟล์นี้ครับ data table.php นะครับ จากนั้นก็ save ครับ นี่ครับ มีไฟล์ data table.php ขึ้นมาแล้วนะครับผม จากนั้นครับ ให้เราเปิดไฟล์ data.php ตัวนี้ขึ้นมาครับ ตัว data.php ครับ คือไฟล์ที่แสดงการทำงานในหน้านี้นะครับ ก็คือตัวที่เป็น data table นั่นเองนะครับผมทีนี้ครับ การที่เราจะใช้ header แล้วก็ footer เดียวกันตัวเดียวกันกับตัว index.php มันจะใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันยังไม่มีการเรียกใช้ตัว CSS แล้วก็ JS ของตัว data table ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เปิดที่ data นะครับ data นะครับ data.php ครับ เห็นไหมครับตัวที่ผมไฮไลท์ไว้ นี่ครับ ส่วนที่เราต้องเอาไปเพิ่มนะครับ ไว้ใน header นะครับ ไว้ใน header ที่ใช้ร่วมกันกับ index.php นะครับผมไฮไลท์นะครับ ตั้งแต่คอมเมนต์เลยนะครับ จากนั้นเราเปิด header ขึ้นมา เปิด header ขึ้นมาเสร็จปั๊บนะครับผม แล้วก็วางต่อนะครับจากตัว Summernote ได้เลย นี่ครับ วางต่อจากตัว Summernote ได้เลยนะครับผม นะครับ จากนั้นครับ ได้ตัว CSS มาแล้ว เมื่อเรามีการเอาโค้ดส่วนอื่นมาใส่เพิ่มเติมนะครับ เราก็ต้องลองรันนะครับ หน้า index.php ดูก่อนว่ามันเกิดอาการเพี้ยนอะไรขึ้นมาไหมนะครับrefresh นะครับ save แล้วก็ refresh นะครับยังทำงานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีส่วนไหนเพี้ยนนะครับ ตัวต่อไปครับ คุณเปิด footer.php ขึ้นมา ซึ่งไฟล์นี้ก็คือพาทำตั้งแต่ EP ที่ 15 นะครับ ต่อนะครับ เราเปิด data.php ขึ้นมาครับ ไปดูส่วน footer ครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับนะครับ ส่วนที่เป็น JS นะครับ หรือว่า JavaScript ของตัว data table ครับ นี่ครับ มันจะเริ่มตั้งแต่นี้เลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตั้งแต่คอมเมนต์เลยครับ มาจนถึงนี่เลยครับ นี่คือส่วนแรกนะครับของการเรียกใช้ตัว JavaScript ของตัว data table นะครับ copy ไปครับ จากนั้นกลับไปที่ footer ครับ กลับมาที่ footer เสร็จปั๊บนะครับ เราก็ วางต่อจากตัว admin dashboard demo ได้เลยครับนี่ครับ ตัวที่เรียก demo.js ตัวที่เรียก dashboard นะครับพูดง่ายคือวางไว้ก่อนแท็กปิด body นั่นเอง บอกแบบนี้แล้วกันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ วางไว้บนแท็กปิด body ครับนี่ครับวาง นะครับ เสร็จแล้ว 1 ส่วนครับ ต่อไปครับ กลับไปที่ data นะครับ data.php นะครับ ส่วนต่อไปครับการเรียกใช้นะครับตัว data table ครับ ก็นี่ครับ ที่อยู่ในคอมเมนต์ page specific script นะครับเนี่ยจนถึงนี่ครับเปิดปิด tag script เห็นไหมครับ เปิดปิด tag script นี่ครับ ไฮไลท์ครับ เอาคอมเมนต์ไปด้วยนะครับ คัดลอกเสร็จปั๊บนะครับกลับมาที่ footer ครับ ก็วางต่อได้เลย นี่ครับวางต่อได้เลยนะครับผม เซฟครับ นะครับเซฟเสร็จแล้วนะครับ ทบทวนอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้ส่วน header ที่เอามาใส่ก็คือนี่ครับ3บรรทัดเนี้ย รวมคอมเมนต์ก็เป็น 4 บรรทัด ต่อมาครับ footer ครับ footer นี่ครับ บล็อกนี้ แล้วก็ตัวที่เป็นแท็กเปิดแท็กปิดสคริปต์ตัวเนี้ยตัวที่เป็นการกำหนดคุณสมบัติของตัว data table นะครับผม ถามว่ามาจากไหนเมื่อกี้เอามาจาก data.php นะพูดง่ายคือคุณก็ต้องไล่ทำตามมาตั้งแต่แรกเลยครับผมไล่ทำตามมาตั้งแต่แรกเลยนะ ต่อไปครับเรากลับไปที่ data table.php ครับ ส่วนที่เราจะไม่ใช้นะก็คือมีบรรทัดเดียวครับ ไฟล์เดียวก็คือบรรทัดที่ 5 main content ครับ เราใช้ double slash เพื่อคอมเมนต์บรรทัดนี้ไป นะครับผมจากนั้นครับเราลองเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาครับ data table php นี่ครับ ตอนนี้มันจะเพี้ยนๆแบบนี้อยู่นะ เพราะว่า ในส่วนของ main content นะครับ เรายังไม่ได้มาใส่ เพราะฉะนั้นครับ เราจะต้อง new file ขึ้นมาครับ new file ขึ้นมานะ ตั้งชื่อว่า main content table php นะครับ Ctrl A copy ชื่อไฟล์ไว้ด้วยครับ จากนั้นครับ ได้ชื่อไฟล์เสร็จแล้วปั๊บ เราก็มา include เรียกใช้ตรงนี้แทนครับ นี่ครับ แล้วก็ลบคอมเมนต์ออกข้างหน้า นะครับ จากนั้น save refresh ดูผลลัพธ์นะครับ มันจะยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างไฟล์นั้นนะครับผม ต่อไปครับยังไม่เพี้ยนนะ ตอนนี้ทุกส่วนยังทำงานได้ตามปกตินะ ต่อไปครับเรากลับไปที่ไฟล์ต้นฉบับของตัว data table ครับ ก็คือ data.html นะครับผม เราเลื่อนลงมาตรงส่วนของที่เป็น content นะครับของตัว ตารางจริงๆนะครับผม นี่ครับ นะครับใช้วิธี ค่อยๆเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับค่อยๆเลื่อนแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนนี้ที่เห็นอยู่จะเป็น sidebar menu นะครับผม ต่อไปครับส่วนที่เราต้องเอามาก็คือตั้งแต่นี่ครับ Content Wrapper เช่นเดียวกันเลยนะครับลองคลิกดูว่าเปิดปิดที่บรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับเปิดปิดที่บรรทัดนี้ครับ นะครับแล้วก็ ไฮไลท์นะครับจากด้านล่างไปนะครับที่ปิด Content Wrapper นะครับ ขึ้นไปนะครับ จนถึงนี่เลยครับที่เป็นตัว Comment นะครับผม จากนั้นครับก็กลับไปที่ main content table ครับวางโค้ดชุดนี้เข้าไปนะครับวางโค้ดชุดนี้เข้าไป นะพูดง่ายนะครับคุณจะได้โค้ดแบบนี้ก็ต่อเมื่อคุณค่อยๆไล่ทำมานะครับตั้งแต่แรกนะครับของคลิปชุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะ คลิปทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยให้เข้าไปเรียนตั้งแต่คลิปแรกเลยครับตั้งแต่การดาวน์โหลดแล้วก็การปรับแต่งส่วนต่างๆนะครับ เราได้โค้ดแล้วนะครับเอามาใส่ในไฟล์ที่ชื่อว่า main content table นะครับจากนั้นครับ refresh นะครับ save refresh ครับ นะครับเห็นไหมครับ data table มาแล้ว นะครับ data table มาแล้วครับ กำหนด length ได้นะครับผม นะครับ sorting ได้นะครับตามคอลัมน์ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพากำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัว search ได้ไหมลอง search ตัว x นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพาปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับตอนที่เราเอาตัว Data มาใช้ นะครับตัว Data มาใช้นะครับผมซึ่งตอนนี้ครับตัวตารางนะครับที่เรามาใช้ครับมันจะใช้ID example 1นะครับ example 1นะครับซึ่งมันจะถูกกำหนดคุณสมบัติที่นี่ครับ footer ครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่กำหนดตอนนี้ครับก็คือ responsive true length change true แล้วก็ auto with false นะครับแล้วก็ button ต่างๆนะครับแล้วก็ ตัว search นะครับ เรายังไม่ได้กำหนดนะครับในตัวที่เป็น example 1นะครับเดี๋ยวก็ตอนที่มีข้อมูลจริงๆนะผมจะมากำหนดตรงนี้ให้ดูอีกทีนึงว่ามันจำเป็นต้องกำหนดให้มันเป็นอะไรนะครับแล้วก็มันจะได้เหมาะกับงานของเราในแต่ละหน้านะครับผมซึ่งมันให้มาครับมี example 1 example 2 เราสามารถเพิ่มได้มากกว่านี้ นะครับโดยใช้โค้ดพวกนี้นะครับเป็นตัวต้นแบบ นะครับในการกำหนดคุณสมบัติของตัว Data Table ในการแสดงผลของแต่ละหน้า นะครับในการแสดงผลของแต่ละหน้าอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางหน้านะครับอย่างเช่นอาจจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากบางหน้าก็อาจจะเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนะก็คือการกำหนดคุณสมบัติของตัว Data Table โดยการมากำหนดใน ID ชุดนี้นั่นเอง นะครับผมก็ค่อยๆนะครับติดตามผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวพาทำแน่นอนนะครับอ่ะตอนนี้ครับ ตัวหน้า data table นะครับทำงานได้แล้วนะครับทำงานได้แล้วนะอ่ะลองเล่นบนมือถือดูนะครับ อ่ะนี่ครับ เอาใหม่เมื่อกี้คลิกไปคลิกโดนปุ่มพิมพ์ อ่ะนี่นะครับเห็นไหม ถ้าเรากำหนด data table ที่เป็น responsive true เนี่ยมันก็จะโดนอพอมาอยู่หน้าจอ mobile ก็จะยุบไปบางคอลัมน์แล้วก็มาอยู่ใน ตรงบวกให้เราคลิกออกกระจายออกมาเพื่อเข้าไปดูนะครับข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ต่อไป นะครับแต่ถ้า อ่ะเราปรับเป็น false ตรงนี้นะสมมุตินะครับ อ่ะทำให้ดู สักหนึ่งอัน เราจะรู้ว่า ตัวนี้มันใช้ได้ดีมากๆเลยอ่ะ refresh อ่ะนี่ครับถ้าเราไม่ได้กำหนดตัว data table ที่เป็น responsive true นะครับ มันจะต้องเลื่อนไปทางขวาแบบนี้ครับ นะมันก็ดูไม่สวยนะครับมันก็ดูไม่สวยนะครับ เดี๋ยวพาปรับ แบบ ให้มันตรงกับงานเราอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะ นะเดี๋ยวพาปรับอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะผมถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ ตัดหน้า data table เมื่อกี้นะครับ สรุปเลยก็คือ นะครับ สรุปอีกทีหนึ่งก็คือ 1 เอาตัว CSS มาใส่ นะครับ2ก็คือเอาตัว JS มาใส่ แล้วก็ การกำหนด property ของตัวตาราง นะครับ แล้วก็ เอา content wrapper นะครับที่อยู่ใน data.php ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ นะครับมาสร้างไฟล์ใหม่ชื่อว่า main_content_table แล้วก็ก๊อปมาวาง นะครับซึ่งตอนนี้ข้อมูลที่มันแสดงยังเป็นแบบ html อยู่นะครับเดี๋ยวอนาคตที่พาทำถึง part PHP แล้วก็ MySQL นะครับก็จะพา query ข้อมูลนะครับออกมาแสดงในหน้า data table หน้านี้นะครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้า data table นะครับแล้วก็หน้า index 2เสร็จแล้วนะครับ 2 หน้า หน้าต่อไปครับที่จะพาทำก็คือหน้าฟอร์มครับ editor หน้านี้ครับนะครับหน้านี้ เพราะว่าหน้านี้ครับ เปิดให้ดูนะครับ editor นี่ครับยังไม่ถูก ตัดแต่ละส่วนออกนะครับยังไม่ถูกตัดแต่ละส่วนออกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็จะพาทำเหมือนกับหน้า index แล้วก็หน้าตัว data table นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ